คนเกิดในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดี ท่านจะได้เลขมงคลท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จการงานดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของก่อนวันหวยออกนี้ถ้าหากว่าท่านอยากได้เลขมงคลให้ท่านลองหาตามเลขที่อยู่ใกล้ๆตัวท่านไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้านทะเบียนรถหรือว่า เลขบัตรประชาชนก็ถือว่าจะเป็นเลขที่ดีเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของวันที่สิบหกสิงหานี้ท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านกำลังมาดีกำลังมาแรงในช่วงนี้ถือว่าท่านจะทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างสูงท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนจะได้กำเงินหมื่นบางคนจะได้กำเงินแสนก็มีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านฝันเห็นเลขอะไรหรือว่าฝันเห็นสัตว์สองเท้าสี่เท้าอะไรลองตีเป็นตัวเลขท่านจะมีโชคมีลาภท่านจะได้เลขมงคล ในช่วงของวันนี้ก่อนวันหวยออกนี้ท่านจะมีลาภก้อนใหญ่เข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของก่อนวันหวยออกโชคลาภจะมีเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย ท่านอยากจะได้เลขอะไรก็ลองดูได้ แต่อาทิตย์เช่นทะเบียนบ้านทะเบียนรถก็ลองดูจะปรากฏเป็นเลขมงคลให้ท่านได้มีโชคมีลาภในช่วงของเดือนนี้และในช่วงของวันที่สิบหกนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินอันนี้ให้ท่านลองดูได้ ต่อมาท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์อีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านอยากจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่าน ทำบุญทำทานหรือว่าสร้างกุศลผลบุญไว้บ้างในช่วงนี้ท่านตักบาตรหรือว่าใส่บาตรกับพระภิกษุสงฆ์หรือว่าจะทำทานกับคนผู้ยากไร้อันนี้จะทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ ในช่วงของวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของเดือนนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จะได้เป็นเศรษฐีจะได้เป็น คนที่มั่งมีเงินทองก็ว่าได้พูดกันง่ายๆท่านจะมีดวงดีทำอะไรมีความสำเร็จในช่วงนี้ถือว่าดวงของคนวันจันทร์นั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอมีอยู่บ้างในช่วงของเดือนนี้ก่อนวันหวยออกให้ท่านลองดู ต่อมาท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารอันนี้ก็จะดีอีกเช่นเดียวกันลองดูได้ท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของก่อนวันหวยออกนี้ก็ถือว่าดวงของท่านกำลังมาแรงท่านฝันเห็นอะไรก็ลองไปตีเป็นตัวเลขไม่ว่าจะฝันเห็นทะเบียนบ้าน หรือทะเบียนรถหรือคนสูงอายุในบ้านก็ลองดูได้ท่านจะมีโชคมีลาภ ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก่อนวันหวยออกท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันหวยออกก็ว่าได้เงินทองนั้นจะหาไม่ยากท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภหาเงินหาทองได้ง่ายมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ท่านก็มีรายรับอยู่ในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงของวัน ที่สิบหกนี้จะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างเป็นอย่างไรในช่วงก่อนวันหวยออกนี้ถือว่าดวงของท่านก็ยังดีแต่จะมีการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็โชคลาภก็พอมีอยู่บ้างบางครั้งบางคราวถ้าหากว่าท่านจะลองดูก็ได้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านฝันเห็นอะไรลองเอาไปตีเป็นตัวเลขท่านจะได้โชคได้ลาภอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธแต่การลงทุนนั้นก็ถือว่าดีแต่อย่าให้มากนักจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ให้ท่านระวังระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็ถือว่ามีอยู่บ้างโชคลาภก็พอมีในช่วงนี้แต่ก็ยังไม่มากเท่าไรบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาหรืออาจจะมีการถูกบ้างก็เล็กๆน้อยๆอันนี้ท่านระมัดระวังอย่าไปหลวมตัวมากนักการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ดวงของท่าน ที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนี้ก็ถือว่าดวงการเสี่ยงโชคนั้นก็พอมีอยู่บ้าง เล็กๆน้อยๆท่านจะลองเสี่ยงดูก็ได้ถ้าหากว่าท่านจะฝันเห็นอะไรหรือท่านจะไปลองเสี่ยงเสี่ยงซีก็ลองดูได้ในช่วงนี้อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านก็เป็นไปได้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ดวงของท่านนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดวงการงานจะดีดวงการเงินจะมีเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านแต่ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ต้องระมัดระวังบางทีบางครั้งอาจจะเฉียวไปเฉียวมาหวุดหวิดอยู่ก็มีในช่วงนี้บางทีบางครั้งอาจจะยังไม่ตรงเป้าเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่ในเรื่องของการหาเงินหางานอันนี้ก็ถือว่าท่านหาได้คล่อง ท่านจะมีโชคมีโอกาสอีกในช่วงของเดือนนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็พอมีในด้านของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหยิบจับอะไร ในช่วงนี้มักจะเกิดผลดีกับตัวของท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ก่อนถึงวันที่สิบหกนี้ท่านอาจจะได้เลขดีเลขมงคล มาจากทางไกลก็มีในช่วงนี้ให้ท่านลองดูก็ได้บางคนนั้นจะมีการยื่นหรือว่ามีการหยิบให้ท่านท่านก็รีบรับไว้ถ้าหากว่าเป็นหญิงก็ให้รับด้วยมือซ้ายถ้าหากว่าเป็นมือชาย ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายเขาส่งให้ก็ให้รับด้วยมือขวาท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงของวันที่สิบหกนี้ดวงของท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์โอกาสดีๆจะมีเข้ามาหาท่านอีกในช่วงของเดือนนี้ ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ดวงของท่านก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านลองดูก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินอีกเช่นเดียวกันโชคลาภนั้นจะมาจากผู้หญิงถ้าหากว่ามีผู้หญิงยื่นให้ท่านรับได้เลยท่านจะมีโชคมีลาภได้กำเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์โอกาสทองของท่านนั้นมาถึงแล้วท่านจะทำอะไรก็ลองดูได้ท่านจะมีโชคมีลาภ สำหรับในเรื่องของการงานก็ดีในช่วงนี้จะมีคนนำพาให้ท่านไปได้งานที่ดีๆมีธรรมท่านจะมีชื่อเสียงอีกด้วยการงานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่ดี เป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรทำแล้วตัวของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภจะได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็ลองดูได้ถ้าหากว่าท่านฝันเห็นอะไรในช่วงนี้ก่อนวันหวยออกให้ท่านลองตีเป็นตัวเลขท่านจะได้เลขมงคลในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้เลขดีๆก็มีอยู่ในช่วงของวันนี้ให้ท่านไปลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันได้ ถ้าหากว่าท่านจะซื้อก็อย่าลืมให้มีเลขสี่กับเลขหกนั้นติดเข้าไว้เลขสี่กับเลขหกจะเป็นเลขที่ดีในช่วงของวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ให้ท่านลองดูก็ได้ ท่านจะลองดูแต่อย่าให้มากนักการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนั้นก็ถือว่าเป็นการที่เราลองหรือว่าเรา เอ่อเราเรามาลองกันเล่นๆอย่าไปเอาเป็นงมงายหรือว่าอย่าไปเอาจริงเอาจังการฟังนั้นก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังสิ่งไหนดีก็ให้ท่านเก็บคิดเอาไปสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นเพราะฉะนั้นการฟังก็ถึงได้บอกให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เราไม่สนับสนุนในการที่ให้ท่านไปเล่นการพนันเรามาชี้แนะแนวทางให้ท่านทำงานเพื่อเสริมสร้างหางานหาเงินอันนี้จะเป็นการดี จะทำอะไรก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำงานจะได้เงินได้ทองเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงมีโชคมีลาภกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี